Hello everybody ทักทายเพื่อนๆนะคะ พบกับ Mandy เช่นเคยนะคะ หลังจากทำกับข้าวแล้วก็มาทักทายเพื่อนๆจ้า ในงามบอวันนี้สวยไหมคะ <laughs> ข่อยงามบอ หลังจากทำกับข้าวแล้วก็มาเล่นตลกจ้า <laughs> ทำกับข้าวเสร็จแล้วก็มีเวลาก็มาเล่นตลกนะคะ <laughs> เพื่อนๆก็จะได้เห็นเวลาเวลาทำกับข้าวจะไม่มองไม่เห็นหน้าเห็นตานะคะ ก็ถือโอกาสมาไลฟ์สดมาทักทายเพื่อนๆอยากจะเห็นหน้าเห็นตาคนทำกับข้าวนะ อะไรแบบนี้นะ หน้าตาเป็นยังไงนะคนทำกับข้าวก็อยากจะเห็นอยากจะรู้จักแบบนี้ละจ้าหน้าตาแบบนี้ละจ้า นะคะ หน้าตาแบบนี้ละจ้าคนทำกับข้าว <laughs> หลังจากเล่นทำกับข้าวเสร็จอ่าเล่นขายของเสร็จนะคะ <laughs> เล่นหม้อข้าวหม้อแกงเสร็จก็มาเล่นตลกจ้า <laughs> มาทักทายเพื่อนๆมีเพื่อนๆมีเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามใหม่ๆนะเขากำลังอ่าทำ YouTube เหมือนกัน แต่เขายังไม่ผ่าน เขากำลังอ่าแบบว่าสะสมเวลานะ แล้วก็ เราก็เข้าไปดูเพื่อนนะเราเข้าไปดูเพื่อน แต่ว่าเราเราเข้าไปดูแล้วทำไมเอ๊ะมันคอมเมนต์ไม่ได้นะ มันคอมเมนต์ไม่ได้หรือว่ามันเขายังไม่ผ่านสร้างรายได้หรือว่าเขายังคอมเมนต์ไม่ได้ก็ไม่รู้ เขาไม่ได้เปิดตรงคอมเมนต์อ่ะเออเขายังไม่ได้เปิดตรงคอมเมนต์อ่ะ เราอยากจะคอมเมนต์เราดูเราอยากจะให้กำลังใจเพื่อนนะ คนที่ทำ YouTube ด้วยกันนะคนที่ยังไม่ผ่านนะ คนที่ยังยังไม่ผ่านอ่าหนึ่งพันคนแล้วก็ยังไม่ผ่านสี่พันชั่วโมงนะ เราอยากจะเข้าไปอ่าทักทายอะไรแบบนี้เราดูคลิปเราดูคลิปได้แต่ว่าเราไปจะคอมเมนต์เนี่ย มันไม่มีตรงข้อความมันไม่มีตรงที่เราให้คอมเมนต์อ่ะ อืม หรือว่าเขายังไม่ผ่าน เราคอมเมนต์ไม่ได้ก็ไม่รู้นะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเออ Mandy ก็ไม่ไม่มีประสบการณ์ทางด้านแบบนี้เหมือนกันนะ ก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าไหร่หรอกมาทำคลิปก็ มาทำ YouTube ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเท่าไหร่ ต้องให้คนที่บ้านช่วย <laughs> สามารถสร้างสร้างรายได้ได้แล้วจ้า มีโฆษณาแล้วนะคะ มีโฆษณาเข้าแล้ว สามารถสร้างรายได้ ได้รับเงินแล้วจ้า ได้รับเงินจาก YouTube แล้วนะคะ ก็มาเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆมือใหม่นะคะ เพื่อนๆมือใหม่ที่เข้ามาทำอ่าใหม่ ๆ ก็เป็นกำลังใจนะคะทำ Mandy เนี่ยกว่าจะผ่านมาได้เนี่ย ยากมากเลยนะคะ ต้องใช้เวลาสามปีกว่านะคะ ใช้เวลาสามปีกว่ากว่าจะผ่าน หนึ่งพันคนแล้วก็กว่าจะผ่าน สี่พัน ชั่วโมงเนี่ยใช้เวลาสามปีกว่านะ ใช้เวลาสามปีกว่าถึงจะผ่านการสร้างรายได้ ถึงจะมีโฆษณาเนี่ยใน YouTube เนี่ย เออ นานไหมนะเพื่อนๆว่านานไหม นานมากเลย แต่เดือนนี้ได้ได้ชำระแล้ว เดือนนี้ได้ชำระได้มานิดหน่อย ได้ไม่เยอะ เพราะว่าเพิ่งจะผ่านการสร้างรายได้มา ได้มาประมาณสักหลายเดือนเหมือนกันล่ะ แต่ว่ากว่าจะได้ กว่าจะสะสม กว่าจะสะสมอ่าเหรียญได้เนี่ย ต้องใช้เวลาใช่ไหมล่ะ ใช้เวลานานมากเลยอ่ะ หลายเดือนอ่ะ หลายเดือนเป็นเป็นครึ่งปีอ่ะ กว่าจะได้อ่ะนะ เพราะว่าเขามีอ่า อย่างเจอย่างอย่างแมนดี้เนี่ยอยู่ฮ่องกงใช่ไหมล่ะเขากำหนดมาให้แบบว่า อย่างน้อยคุณต้องทำให้ได้แปดร้อยเหรียญเขาถึงจะโอนให้ เออแปดร้อยเหรียญถึงจะโอนให้ อันนี้ได้ได้มาแล้วจ้าได้มาแล้วนะคะ ได้มานิดหน่อยจ้าไม่ไม่พอค่ากับข้าวหรอกจ้า <laughs> ยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับแมนดี้นะคะ เป็นกำลังใจให้กับแมนดี้ด้วยจ้าช่วยอ่าติดตามกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ก็เป็นคลิปบ้านๆเออ ไม่มีฝีไม่มีฝีมือในทางทางด้านการถ่ายคลิปอะไรนี่แหละเป็นคลิปอะไรที่แบบบ้านๆเลยนะคะทำบ้านๆคลิปธรรมดามากเลยนะคะคลิปทำกับข้าว คือตั้งใจจะทำแบบให้มันง่ายๆ เพราะเราไม่มีคนถือกล้องก็ไม่มี เราต้องทำเองทุกอย่าง เออทำเองทุกอย่างเลยอ่ะ เออ ไม่ว่าจะเป็นกับข้าว ไม่ว่าจะการตัดต่อ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งกล้องอะไรเงี้ย หามุมกล้องก็ไม่มี มีแต่มุมเดิมๆนั่นแหละ อืม บางทีบางคนก็ เอฟ ซี ก็อาจจะเบื่อเหมือนกันนะนะ <laughs> เพราะว่าเออเวลาทำกับข้าวเนี่ยมันจะมองไม่เห็นหน้าเห็นตา เออ เพราะว่าไม่มีใครถืออ่าวิดีเอ่อถือกล้องให้ อืม ไม่มีใครไม่มีคนถือกล้องให้จ้ะ ก็เลยต้องทำเองก็มันก็พอกระเทิน พอกระเทินทำได้ประมาณนี้ เราเน้นที่ว่าเราเน้นที่กับข้าวแล้วกัน เน้นที่กับข้าวแล้วกันเป็นคลิปที่บ้านๆคลิปแบบง่ายๆทำง่ายๆเลยนะคะ เราชอบทำคลิปแบบง่ายๆ เอาแบบเข้าใจง่ายเลยทำกับข้าวแบบเข้าใจง่ายๆ เราไปดูคลิปคนอื่นนะเขาทำกับข้าวเนี่ยเขามีวิธีขั้นตอนเยอะแยะไปหมดเลย บางทีคลิปมันก็จะยาวเกินไป เราเป็นมือใหม่เนี่ย คนดูเนี่ยจะไม่ชอบอะไรที่แบบยาวๆ อย่างครึ่งชั่วโมงอะไรแบบหนึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ย เวลาทำกับข้าวเนี่ย คนดูเนี่ยจะเบื่อ ชอบอะไรแบบแบบคลิปคลิปของแมนดี้เนี่ยประมาณสักสิบสิบกว่านาที อย่างมากก็ประมาณสักยี่สิบกว่านาที บางทีบางทีกับข้าวที่ทำยากหน่อยต้องใช้เวลาประมาณยี่สิบกว่านาทีประมาณเนี้ยเอาไม่เกินตอนนี้ไม่เกินสิบกว่านาทีแปดนาทีก็ใช้ได้แล้ว พยายามทำให้มันสั้น พยายามทำให้มันสั้นลง ไม่ทำให้มันยาว เพราะว่าคนดูจะเบื่อ เออ คนดูจะเบื่อไง เออ คนดูจะเบื่อ กลัวคนดูจะเบื่อไง เราก็เลยทำให้มันสั้นๆลงมาหน่อยนึง ไม่ทำยาวมาก อืม เอาแบบง่ายๆ เข้าใจง่ายๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจกันนะคะ อ่าคอมเมนต์ได้นะคะคอมเมนต์อ่า คอมเมนต์ได้จ้า จะนึกเวลาเวลาเวลาจะพูดอะไรเนี่ย สมองเนี่ยมันคิดคิดเป็นภาษากวางตุ้งเออแต่ปากได้พูดภาษาไทยไอ้ใจก็คิดภาษากวางตุ้งอยู่นั่นแหละเพราะว่าอยู่ฮ่องกงพูดภาษากวางตุ้งจ้า บางทีคลิปก็จะมีภาคอีอาพูดเว้าอีสานน้ำแหน่เว้าไทยน้ำแหน่เว้ากวางตุ้งน้ำแหน่จังสี่นะ อืมสำหรับอ่าเดี๋ยวนี้มีอ่าคนคน อ่าประเทศลาวอ่าเข้าเข้ามาดูเยอะเลยนะคะ คนประเทศลาวจากประเทศลาว ขอบคุณสำหรับอ่าคนจากประเทศลาว เอฟ ซี จากประเทศลาวที่ให้การสนับสนุนในการดูคลิปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ อ่าสำหรับคนไทยนี่ดูเยอะมากเลยนะคะ คนไทยดูเยอะมากเลยดูคลิปเยอะมากเลยนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับอ่าทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่ช่วยสนับสนุนนะคะ กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ไปแล้วจ้า bye bye